ครับผมวันนี้เราจะมาอยู่ใน ไม่ได้อยู่ในหรอก อยู่ในช่องที่ ช่างแม่ง ช่อง KN แล้วก็ อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออก โอ้ยจะดับ นี่มีผู้ติดตาม 99 คนนะ แต่เขาไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่ 8 เดือนก่อนแล้ว นี่ คุ้นๆไหมล่ะ KN เนี่ย อ่านดูสิ เออ โอ้ ให้อ่านอังกฤษบอกด้วย แต่เรารู้แล้ว KN คืออะไร <laughs> ช่องเฮีย เออ ช่องเฮีย <laughs> ช่องเฮียเป็นช่องที่เฮีย ใช่ ช่องดี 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 เออ ใช่ ช่องดี ช่องดี ใช่ ช่องดีจริงๆ ใช่ เราไม่ได้มาโปรโมทเขานะครับ เรามาดูช่องเขาเฉยๆ ใช่ เรามาดูช่องเขาเฉยๆ เนี่ยมีคลิปหลายคลิปเลย ถ้าอยากไปเปิดดูก็พิมพ์เลยครับ KNA เว้นวรรค MUAY เดี๋ยวนะ โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี สวัสดีคืออะไรเนี่ย ช่องชื่ออะไรรู้อะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนอะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe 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 แบตเหลือ 8 อ๋อ แบตเหลือ 8 เล่นตั้งนานละ มัวแต่เล่นฟรีฟง Free Fire อยู่ หมดฟรีสไตล์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วย บ๊ายบาย